สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2565 ครับ ฤดูร้อนแต่วันนี้มีฝนตกครับ อากาศเย็นครับวันนี้ตั้งแต่เช้ามาแล้วครับ อากาศหนาว ตอนนี้ 21 องศาเซลเซียสครับ กำลังเย็นเลยครับตอนนี้ฝนก็ตก ฤดูร้อน ฝนตกหนาวครับ โอ้ บรรยากาศอย่างนี้น่านอนครับ ก็เลยพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ในฤดูร้อนฝนตก อากาศเย็นหนาว โอ้หนาวจริงๆครับวันนี้ เย็นมาตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วครับ พยากรณ์อากาศวันนี้อุณหภูมิ ลดลงจริงๆครับ เย็นเลย ต้นกล้วยต้นอ้อยแดงครับ อ้อยแดงได้น้ำฝน รถวิ่งไปมา อากาศเย็นน่านอนครับ เป็นวันอาทิตย์ด้วยครับวันหยุดวันนี้ สำหรับคลิปนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ฤดูร้อนแต่อากาศเย็นหนาวเลยครับ 21 องศามีฝนตก ปล่อยๆขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ